พระเจ้าปู้เจี้ยง จักรพรรดิองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์เซี่ย หลังจากพระเจ้าเซียสวรรคต พระราชโอรสพระเจ้าปู้เจี้ยง ทรงสืบราชบัลลังก์เป็นจักรพรรดิองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์เซี่ยต่อมา แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลหรือหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าปู้เจี้ยง แต่ประวัติศาสตร์ระบุว่าพระองค์ไม่ได้มีบทบาทเด่นในการปกครองหรือการขยายดินแดนเช่นเดียวกับจักรพรรดิก่อนๆของราชวงศ์เซี่ย พระองค์ทรงเป็นผู้ปกครองที่เน้นการรักษาความมั่นคงและความสงบในอาณาจักรเป็นหลัก รัชสมัยของพระองค์จึงไม่มีการปฏิรูปครั้งใหญ่หรือการสู้รบครั้งสำคัญ พระเจ้าปู้เจี้ยงอาจมีบทบาทในการดูแลรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตกับชนเผ่าต่างๆภายในอาณาจักร รวมถึงการปกครองพื้นที่ต่างๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของอาณาจักรเซี่ย ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม จนกระทั่ง 1831 ปีก่อนคริสตกาลทรงสวรรคต รวมระยะเวลาครองราชย์ 59 ปี เมื่อพระองค์สวรรคต พระอนุชาพระเจ้าจียงก็ขึ้นครองราชย์ต่อมา